สวัสดีค่ะเพื่อนๆ และพี่ FC ทุกคนเด้อค่ะ เมื่อวานนี่ฝนตกรินๆ ก็ไปหาเห็ดกันเด้อค่ะ ขึ้นเขาหาเห็ดก็ได้เห็ดมาค่ะ นู่นน่ะเห็ดรวมเลยค่ะ ก็ได้เห็ดไคมา เห็ดระโงกมาค่ะ เห็ดผึ้งมาแหน่ รวมกันเบ็ดเสร็จเลยค่ะ ก็ได้ตะกร้าหนึ่งนั่นล่ะค่ะ ก็เลยเอาเห็ด ดีใจแล้วก็เลยเอาเห็ดมาให้เพื่อนๆ พี่ FC เบิ่งกันค่ะ อย่าลืมเด้อค่ะ ช่วงนี้เห็ดหลายหลาย อย่าลืมไปหาเห็ดกันเด้อค่ะเด้อ ตามมาเด้อค่ะ มาเบิ่งเห็ดกันค่ะ โอ้ย เห็ดหลายหลายค่ะ เห็ดแบบ เห็นแล้วอะค่ะ เป็นกอ เป็นกอ เป็นขยุ้มขยุ้มเลยค่ะ เห็ดน่ะ